เราทำไปแล้วเนี่ยแล้วเรารู้ผลนะมันจะไม่ค้างคาแต่นี่ เหมือนเขาก็จะติดไอ้ what if นี่ไปทั้งชีวิตว่าถ้าวันนั้นเขามาทันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราใช้ชีวิตย้อนกลับหลังไม่ได้เราต้องใช้ชีวิตไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นอะไรที่มัน ตัดสินใจไปแล้วแล้วมันพลาดไปแล้วอะเราก็ทำได้แค่เก็บไว้เป็นบทเรียนมันอาจจะเป็นวินาทีแจ้งเกิดเลยก็ได้ครับ
DOT Talks จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง มีประโยคนึงครับที่ผมเนี่ยเห็นผ่านตาบ่อยมากๆบนโซเชียลมีเดียเลยครับซึ่งเขามักจะเขียนครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจังหวะชีวิตจะมาหาคุณเองครับแต่พอผมไปอ่านคอมเมนต์นะฮะทุกคนผมบอกเลยว่าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเมื่อไหร่ของเราเนี่ยเมื่อไหร่จังหวะชีวิตจะมาหาเราสักทีฮะและพอผมได้อ่านหนังสือวันนี้เธอขอบคุณตัวเองแล้วหรือยังครับของคุณวิทย์เนี่ยไปถึงบทที่15ฮะผมก็เจอกับประโยคนึงครับที่เขาเขียนว่าโชคชะตามีชื่อเรียกอีกอย่างว่าจังหวะ ประโยคนี้เนี่ยมาจากซีรีส์เรื่อง Reply 1988 ใช่ไหมครับคุณวิทย์
ครับผม
อยากให้คุณวิทย์เนี่ยลองเล่าซีรีส์เรื่องนี้ให้ฟังดีกว่าเพราะว่า หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยดูหรือคนที่ดูแล้วจะได้รีมายถึงว่าประโยคนี้มายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ได้ครับ ก็คือจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันยาวมากครับแต่ถ้าเราเรื่องย่อๆมันจะเป็นเรื่องของเพื่อนสนิท5คนนะครับ
ครับ
ที่คล้ายๆว่าเขาอยู่ในละแวกบ้านเดียวกันแล้วก็โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าใน5คนนี้มันจะมีอยู่3คนก็คือคนหนึ่งชื่อจองฮวันคนหนึ่งชื่อแท็ก อีกคนหนึ่งชื่อด็อกซอนเนี่ยซึ่งเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นความรักสามเศร้า
ด็อกซอนนี่คือนางเอก
ระหว่างด็อกซอนคือนางเอกครับ
อ๋อครับ
แล้วทีเนี้ยหนังก็จะตัดสลับไปตอนช่วงที่พวกเนี้ยเขาอยู่ประมาณวัยกลางคนแล้วแหละหนังเรื่องนี้ก็คือจะเล่าเพื่อเฉลยว่าคนไหนเนี่ยคือสามีของด็อกซอน ก็คือจองฮวันหรือแท็กก็คือคนดูก็ต้องลุ้นว่าเอ๊ะคนไหนคือตัวจริงของด็อกซอนกันแน่อะไรเงี้ยครับผม
อื ม จะ อื มเหมือนแท็กกับ
จองฮวัน
จองฮวันเนี่ยครับเขาก็จะแย่งด็อกซอนกันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับแต่ว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆก็เหมือนกับก็ไม่เชิงแย่งก็แบบไม่ได้ทะเลาะกันแต่เหมือนกับว่า
เป็นเพื่อนสนิทกัน อ๋อก็คือเหมือน
ครับผม ชอบคนเดียวกันครับผม
เป็นเรื่องราวของ ไปเรื่อยๆแต่ว่าให้คนดูเนี่ยรุ้นตามว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้เป็นแฟนด็อกซอนกันแน่
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อครับแล้วอย่างคำว่าประโยคที่คุณวิทย์เขียนไว้ในหนังสือที่บอกว่าโชคชะตามีชื่อเรียกอีกอย่างว่าจังหวะอันเนี้ยมันมาจากฉากไหนตอนไหนของซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับ คือมันจะมีตอนหนึ่งที่คล้ายๆว่าเป็นตอนช่วงใกล้ๆไคลแม็กซ์แล้วอะครับกับว่า มันจะเป็นช่วงเหมือนวัดใจเลยว่าใครจะได้ใจด็อกซอนไปมันเหมือนกับว่าด็อกซอนเนี่ยเขานัดเดทกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วเหมือนโดนเท
อืม อืมครับ
จองฮวันก็แบบว่าเหมือนจะไปดูหนังเอ๊ะจะไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วจองฮวันก็แบบคิดอยู่เอ๊ะ เราจะไปหาด็อกซอนดีไหมเพราะว่าเขาโดนเทใช่ไหมเขาก็เลยตอนแรก จองฮวันเนี่ยไปดูหนังเรื่อง Forrest Gump
อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็แบบว่าระหว่างดูหนังก็คิดอยู่เอ๊ะจะมาหาด็อกซอนดีหรือเปล่าแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจกลับมาใช่ไหมครับกลับมาก็ติดไฟแดงติดโน่นนี่นั่นพอมาถึงปรากฏว่าอ่ะแท็กมาถึงก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ
แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าตอนแรกเขาก็โทษแบบโอ้ไม่น่าถ้าเกิด
ื ม
เราไม่ติดไฟแดงเยอะถ้าเกิดเราไม่โน่นถ้าเราไม่นี่เราอาจจะมาถึงก่อนแล้วอาจจะ ได้ใจด็อกซอนไปแล้วใช่ไหมครับ
อืม
พอเขามาคิดดูอีกทีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าที่เขาโทษไฟแดงโทษโชคอะไรเงี้ยจริงๆมันอยู่ที่การตัดสินใจของเขาเองก็คือถ้าเขาตัดสินใจตั้งแต่แรกอะ ว่าจะมาดูคอนเสิร์ตกับด็อกซอนนะป่านนี้เขาก็ถึงก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ที่ผ่านมาตลอดหลายปีเลยเนี่ยเหมือนการตัดสินใจทุกครั้งที่เขาลังเลลังเลอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจสักทีมันก็คือโอกาสที่เขาพลาดไปในขณะที่ แท็กเนี่ยเขาจะไม่พลาดกับอะไรแบบนี้ครับเหมือนกับว่าพอเขาตั้งใจจะทำอะไรเขาก็จะทำอะไรครับเพราะว่าอย่างที่
อืม
แท็กเนี่ยเขามาหาด็อกซอนเนี่ยจริงๆเขาทิ้งต้องบอกก่อนว่าแท็กเนี่ยเขาจะเป็นนักเล่นโกะ
ครับ
แล้วการที่เขามาดูหนังกับ มาดูคอนเสิร์ตกับด็อกซอนเนี่ยคือเขายอมทิ้งแมตช์การแข่งขันโกะมาเพื่อมาดูคอนเสิร์ตกับด็อกซอนเลยมันก็ทำให้เขาแสดงว่าให้เห็นว่าเขาอะ
อื ม
ตัดสินใจแล้วว่าเขาเห็นด็อกซอนสำคัญกว่าโกะที่เป็นอาชีพของเขาอะ
อืมแต่จองวันนี่คือไปดูหนัง
ไปดูหนังจริงๆเขาก็รักด็อกซอนแต่เหมือนกับเขาจะมีความลังเลอยู่ครับเขาจะไม่เฉียบขาดเหมือนกับว่าเหมือนกับแท็กอะครับ
คิดเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคือหลายๆคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องของจังหวะเวลามากกว่า timing อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
คุณวีคิดว่าถ้าสมมติว่าจองวันนะครับ ตัดสินใจไปถึงก่อนแท็กที่คอนเสิร์ต
ครับ
คุณวีคิดว่าอะไรๆมันจะเปลี่ยนไปไหมครับ
ผมว่าอาจจะไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว <laughs> มันก็ว่าสุดท้ายแล้วด็อกซอนอาจจะเป็นแฟนแท็กอยู่ดีเพียงแต่ว่าอย่างน้อยจองฮวันเขาก็จะไม่รู้สึกค้างคาในใจครับ
<laughs> อื
เหมือนอะไรที่เราท
ม
ำไปแล้วเนี่ยแล้วเรารู้ผลนะมันจะไม่ค้างคาแต่นี่ เหมือนเขาก็จะติดไอ้ what if นี่ไปทั้งชีวิตว่าถ้าวันนั้นเขามาทันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันนั้นเขาไอ้นี่จะเกิดอะไรขึ้นแต่เหมือนอะไรที่มัน
อื ม
โอเคถ้าเกิดไปถึงแล้วมันไม่ work ก็รู้ว่าเนี่ยเขาทำไปแล้วแล้วมันไม่ work มันก็ไม่ค้างคาใจครับ
อืมคือประเด็นคือเรื่องของคนอื่นน่ะเราไม่รู้หรอกว่าคือเขาอาจจะตัดสินใจในตัวเองไปแล้วถูกไหมครับแต่อย่างน้อยการเราก็จะเขาเรียกว่า
ครับ
เคลียร์ความรู้สึกตัวเองได้ว่าเออสุดท้ายถ้าเราทำแบบนี้นะตั้งแต่ที่แรกเราคงไม่เป็นแบบนี้แต่เพราะเราทำดีที่สุดแล้วเนาะอะไรมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เคลียร์กับตัวเองใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เหมือนเรากำลังจะบอกเขาว่าเมื่อโอกาสมาถึงเนี่ยจังหวะที่ดีก็จะมาถึงใช่ไหมครับ
ครับ
และเราก็ควรจะต้องคว้าไว้แบบที่เราจะต้องไม่ลังเลใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ปัญหาหนึ่งครับก็คือบางทีคนเราไม่รู้ครับว่านั่นอะโอกาสที่เข้ามาเนี้ยมันดีหรือว่ามันไม่ดีอะครับ
ครับ
ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดปัญหาความลังเลครับว่าอย่างเช่นมีงานมาให้เราเลือก2งานงานนั้นจะดีกับเราจริงไหมหรือว่าอีกงานหนึ่งดีกว่ามันทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราต้องตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า โอกาสที่เข้ามาเนี้ยมันดีกับเราแน่นอนหรือว่านี่แหละ โชคชะตาของเรามาถึงแล้วจังหวะนี้แหละที่เราต้องคว้ามันเอาไว้เราจะมีวิธีการดูหรือวิธีการตัดสินมันยังไงครับคุณวิทย์
จริงๆคือเราไม่มีทางรู้ได้เลย <laughs> เหมือนกับว่าเรา คือเราจะรู้ผลลัพธ์อะก็แต่เมื่อเวลามันผ่านไปแล้วคือเราจะรู้ว่าอะไรดีไม่ดีแต่เมื่อเรามองย้อนกลับไปข้างหลังใช่ไหมครับ แต่ว่าเราใช้ชีวิตย้อนกลับหลังไม่ได้เราต้องใช้ชีวิตไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นอะไรที่มัน
อืม
ตัดสินใจไปแล้วแล้วมันพลาดไปแล้วอะเราก็ทำได้แค่เก็บไว้เป็นบทเรียนแต่ว่าณจุดนั้นน่ะณจุดที่ต้องตัดสินใจอะเราก็แค่ต้องใช้ความรู้สึกใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงจุดนั้นเมื่อตัดสินใจ
อื
มันก็เหมือนพวกคนที่เขาซื้อหุ้นแล้วบอกว่าโอ้ยรู้งี้ถ้าเกิดรู้ว่าหุ้นขึ้นตอนนั้นน่าจะซื้อถ้ารู้ว่าหุ้นตกตอนนั้นไม่ได้ซื้อคือตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีใครรู้แต่ว่ามันเหมือนแบบ
ม อ่า จะขึ้น อืม
แต่พอมันผ่านไปแล้วเราเห็นผลลัพธ์แล้วก็จะไปเสียใจก็ไม่ได้แต่ต้องเก็บมาเป็นบทเรียนนะครับ
อืมคือจงใช้ ปัจจัยภายนอกร่วมด้วยอย่างเช่นแบบความรู้สึกความสามารถประสบการณ์
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
อะไรเงี้ยในการตัดสินใจว่าอันไหนที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราถนัดมากกว่าเราทำมันได้ดีมากกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับหรือจริงๆแล้วเราควรปรึกษาหมอดูไหมครับ
ครับ ครับ <laughs> ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ
<laughs> เป็นทางเลือกที่ดีบางทีเราตัดสินใจอะไรไม่ได้เราก็จะแบบว่า
ใช
ผมไม่ใช่นะครั่บลองเอาตัวเองเป็นตัวตั้งใช่ไหมครับว่าเรา
ใช่ครับผม
ถนัดแบบไหนมากกว่ากัน
ใช่ครับ
เราคิดว่าไปทางไหนจะดีมากกว่ากันแล้วลองเลือกสิ่งนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
แล้วพอเลือกแล้วก็อย่าไปเสียใจที่ตัวเองเลือกอย่างนั้นเพราะว่ามันเราเลือกไปแล้วณจุดนั้นเราก็เลือกได้ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
เราแค่ทำมันให้ดีที่สุด
ครับผม
ถ้ามันไม่ดีจริงๆเราก็แค่รอโอกาสใหม่มาเราก็ใช้ประสบการณ์เราในการเลือกใหม่ให้ดีกว่าเดิม
ใช่ครับ ครับ
ถ้าใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะมีโชคอยากจะให้ถึงจังหวะ ชีวิตของเราจริงๆสักทีครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะต้องมีเสมอคืออะไรครับ
ผมว่าคนที่โชคดีครับเหมือนเขาเป็นคนที่เตรียมตัวรับโชคดีอยู่ตลอดเวลา <laughs> เหมือนสมมติง่ายๆสมมติว่าคุณเป็น
อื ม
นักกีฬาตัวสำรองเงี้ยอยู่ในทีมฟุตบอลเงี้ยแล้วคุณตั้งใจซ้อมมากเลยอย่างเงี้ยแล้วพอถึงวันหนึ่งที่แบบตัวจริงเจ็บ
ครับ
คุณอาจจะได้ลงไปเล่นแค่3 นาทีแล้ว3 นาทีนั้นคุณเล่นดีมากแล้วสมมติว่าคุณยิงประตูเข้าอะคุณอาจจะเป็นวินาทีแจ้งเกิดเลยก็ได้ครับ
อื ม
แต่ว่าไอ้จุดที่เปลี่ยนอะมันไม่ใช่3 นาทีนั้นแต่ว่ามันคือ เป็นพันๆหมื่นๆชั่วโมงที่คุณซ้อมมาครับมันก็จะทำให้คุณแบบว่า ได้โอกาส3 นาทีนั้นเนี่ยคุณได้แบบเฉิดฉาย
อื
เต็มที่มันเหมือนแบบ
ม
เราต้องเตรียมพร้อมครับเพราะว่าเหมือนกับโอกาส มันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เราต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอ
อืมจริงครับเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะมีใครหยิบยื่นโอกาสอะไรมาให้คุณแต่วันนั้นคุณต้องเตรียมพร้อมแล้วว่าโอเคทำได้เพราะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เราซ้อมมามากกว่าหมื่นชั่วโมงแล้ว
ใช่ครับ
อืมครับผมใช่แล้วครับทุกคนชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องของจังหวะเวลาทั้งนั้นเลยนะครับอย่าปล่อยให้ช่วงเวลาดีๆเนี่ยผ่านไปเปล่าๆนะครับจงลงมือทำอะไรสักอย่างฮะเพื่อให้เราเนี่ยไม่ต้องมานึกเสียใจทีหลังครับว่าเฮ้อทำไมเราถึงโชคไม่ดีจังเลยสวัสดีครับ DOT Talks จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง